HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB ค่ะของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกๆวันครอบครัวแบบนี้เลย ก็คือทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ เช้าตรู่เลยนะคะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลค่ะ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกาค่ะ เจอกับเราสองคนแน่นอนค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารี สุขดีค่ะ
สัปดาห์นี้เรียกว่ากลางเดือนพฤษภาคมละ
ค่ะ
ก้าวเข้าสู่กลางเดือนพฤษภาคมจริงๆเดือนพฤษภาคมก็มีวันหยุดหลายวันอยู่นะพี่แมว
ใช่ค่ะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาบางคนก็หยุดยาวกันไปเลยค่ะ
อืม เอกชนเนาะถ้าเอกชนได้หยุดตั้งแต่วันแรงงานเลยนะพี่แมว
วันที่หนึ่งใช่ แต่ว่าเราก็มาทำงานตามปกติ
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาวันที่ หนึ่ง นะ เคยนะ โทรไปหน่วยงานเอกชนนะ โทรไปไม่มีใครรับโทรศัพท์
ค่ะ
เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ เป็นอะไรยังไง แล้วพอนึกได้มาดูปฏิทิน อ๋อ เป็นวันแรงงานอื
วันแรงงานแต่ว่าเราได้หยุดพิเศษไปหนึ่งวันไงคะวันที่ห้าเออค่ะเราก็เหมือนชดเชยกับ
ม เลยเขาก็ได้หยุดกัน วันหยุดพิเศษเมื่อวันที่ห้าใช่ค่ะ วันที่หนึ่ง
เอ่อ ค่ะที่สำหรับสายงานราชการนะคะเดี๋ยวก็จะมีวันหยุดอีกค่ะคุณผู้ฟังในเรื่องของวันพืชมงคลเนาะ
ราชการค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังได้ได้รุ้นกันอยู่นะว่าพระโคจะกินอะไร
ใช่ค่ะ
ยัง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 เป็นภาพจำที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะพี่แมว
ค่ะ
เปิดทีวีดูแล้วก็
ลุ้นกัน
ผ้ากี่ศอกกี่ศอกเนาะ
ค่ะ แล้วก็พระโคเสี่ยงทายกินอะไรนะคะก็จะบ่งบอกได้ว่าปีนั้นน้ำจะเยอะไหมนะคะ
อืม ค่ะอันนี้คือตั้งแต่สมัยพ่อแม่เรามาแล้วนะ
พวก ใช่ค่ะ พืชพันธุ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกษตรกรก็จะ นี่แหละค่ะ รอคอยวันนี้นะคะว่า พระ พระโคจะเสี่ยงทายอะไร แล้วก็จะเป็นวันที่เริ่มต้นฤดูกาลปลูกข้าว หรือว่าไม่ว่าจะทำเกษตรกรรมหรือเกษตรกรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็จะถือเอาวันพืชมงคลนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นวันดี
ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็เดินทางไปถึงท้องสนามหลวงเพื่อที่ ที่จะไปรับพันธุ์ข้าวใช่ค่ะ
เอาเมล็ดข้าว เพราะว่าในในพิธีอะค่ะก็ต้องมีเมล็ดข้าวดีๆแล้วก็เป็นมงคลนะ
ใช่ค่ะ บางคนเขาก็
ถือว่าเก็บแล้วไปหว่านกับที่นาอ๋อก็ทำให้เป็น
ไปผสมอืมค่ะ สิริมงคล
เออเป็นสิริมงคลข้าวเจริญเติบโตงอกงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ยังเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะคะซึ่งก็ถ่ายทอดทางโทรทัศน์
อืม
นะคะทุกปีเหมือนกันนะคะก็
ค่ะ
อ่ะเราพูดถึงเรื่องราวของเดือนนี้ไปแล้วพี่แมวต้องมาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารสุขภาพของเราบ้าง
ค่ะ
คือจะบอกว่าต่อให้กลางเดือนพฤษภาคมซึ่งเขาจะประกาศว่าค่อนข้างที่จะ เข้าสู่ เข้าสู่ในช่วงของ ฤดูฝนแล้วนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือ เรา เลือกตั้งพี่แมววันเนี้ย
ใช่
อืม
ต้องออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ตอนแรกเรา
<laughs>
ตอนแรกเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ สิบสี่
อ๋อ
มันมีอะไรเนาะ มันมีอะไรเนาะ ก็นึกอยู่ในใจ
อ๋อ
อ๋อมันเป็นวันเลือกตั้งค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้
กลับบ้านกันอีกหลังจากสงกรานต์ถ้าคนที่ไม่ได้เลือกก่อนนะคะ
อยู่ต่าง ใช่ ๆ เพราะเลือกก่อน เขาเลือกกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าวันที่
ค่ะ
สิบสี่ นี่ก็คือทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์ แล้วก็เป็นการเลือกตั้งใน รอบหลายปี
รอบหลายปี ไม่พูดถึงก็คง
<chuckles>
ก็คงไม่ได้
ค่ะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรมากค่ะ รักใครชอบใครก็ใช้สิทธิ์ เราก็อยากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์
ใช่ค่ะ เราก็เน้นว่าให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองอะนะคะ ทีนี้ก็จะ
ค่ะวางแผนการเดินทางด้วยนะวันนี้ เพราะทุกคนก็ต้องออกมาตามหน่วยเลือกตั้งเหมือนกันพี่แมว
ใช่ พี่กำลังจะบอกว่า คือทุกคนแบบใจจดใจจ่ออยากจะไปกันนะแต่เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องไปอย่างแรกเลยนะ
อืม
ทุกคนจะต้องเช็คในเรื่องของสิทธิ์ตัวเองนะ ว่าเลือกตั้งที่ไหนเพราะว่า
หน่วยไหน อยู่ลำดับที่เท่าไหร่
เห็น เห็นว่าบาง บาง บางท้องที่บางหน่วยงาน เอ๊ะ บาง บางที่เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเขตการเลือกตั้งของตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คชื่อเสียงเรียงแซ่ของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ
อืม
ว่าตัวเองเนี่ยได้เลือกที่เขตไหน อำเภอไหนนะคะ แล้วก็มีบุคคลที่แอบแฝงเข้ามาในครอบครัวของเราด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟัง แล้วก็บัตรประชาชนของเราหมดอายุไหม
เอกสารหลักฐานเขาบอกว่าใช้ได้พี่แมวบัตรประชาชน
ใช้ได้ใช่ค่ะ
นะคะบัตรประชาชนหมดอายุยังใช้ได้
ก็เพราะฉะนั้น ก็ต้องเตรียมไปให้พร้อม
ก็ต้องดูว่าเลขอะค่ะ คุณผู้ฟัง
ใช
มันยั่งอ่านครบไหมหน้าตายังพอเห็นไหม
อืม บางทีหน้าตาเลือนลางอืมค่ะ
ใบขับขี่ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเอกสารหลักฐานทาง ราชการไม่พูดถึงก็คงไม่ได้วันนี้
ราชการค่ะ
ดิฉันกับพี่แมวก็ต้องไปใช้สิทธิ์เหมือนกันนะคะ
ไปค่ะ ต้องไปค่ะ
ในฐานะคนไทยนะคะ คุณผู้ฟัง อ่ะ มาถึงเรื่องราวข่าวสารสุขภาพของเราบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็มาลุ้นกันเนาะพี่แมว
ลุ้นค่ะ
ไอ้ที่เราไม่ได้ แต่ตอนเช้าเนี่ยไม่ต้องลุ้นคุณผู้ฟัง มาฟังรายการสุขภาพของเราก่อนที่จะไปเลือกตั้งกันนะคะ
ค่ะ
ดิฉันก็จะบอกว่าอย่างที่บอกเลยว่า เอ๊ะ จากกลางเดือนพฤษภาคมเขาบอกว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะ แต่ว่าอากาศนะคะคุณผู้ฟัง มันก็ยังร้อนอยู่แล้วไม่ใช่ว่าพอเข้าสู่ฤดูฝนมันก็จะฝนตกเลยอะค่ะ ส่วนใหญ่มันก็ยังดู เอ่อ ในเรื่องของพายุ พายุโซนร้อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะมาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมอากาศร้อนที่ไรเนี่ย ทำไมเป็นสิวทุกทีพี่แมว
อืม ค่ะ
คือสังเกตไหมคะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยจะไม่เป็นสิว แต่ทำไมหน้าร้อนเนี่ยหลายคนจะพบว่าสิวขึ้นตลอดเลยมากกว่าช่วงอื่นๆ ก็เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยแดดจะแรงค่ะ รังสี ยู วี ก็เข้ามาทำร้ายผิวได้มากขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็ไอ้รังสี ยู วี จากแสงแดดนี่แหละ ที่เป็นหนึ่งในตัวการที่ทำให้เกิดสิว โดยเฉพาะสิวผดที่ก่อเกิดก่อให้เกิดการระคายเคืองหลังจาก โดนแสงแดดนะคะ คราวนี้เด็กๆวัยรุ่นก็จะเป็นเยอะเลยค่ะ คุณผู้ฟัง คราวนี้ก็จะต้องทำยังไงบ้างล่ะ อันดับแรกก็ต้องทาครีมกันแดดค่ะ เพราะว่าแสงแดดเป็นตัวทำให้เกิดสิวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทาทุกวันค่ะ เลือกครีมกันแดดที่มี เอ่อ ประสิทธิภาพป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกขึ้นไปเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ผลิตภัณฑ์ข้างกล่องเนี่ยต้องดูนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูให้เหมาะกับผิวเรา สวมหมวกกางร่ม ใส่เสื้อคลุมกันแดด ไปเลือกตั้งกันนะพี่แมวเนาะ
ใช่ค่ะ
สวมหมวกกางร่ม เสื้อคลุมกันแดดไปให้หมดเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนไปฝนไปตก ขากลับ
คือ คือตอนไปอาจจะใส่แค่หมวกได้แต่ขากลับมาอาจจะต้องมีใช้ร่มค่ะ
ร้อนไง เออ ฝนตก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ป้องกันได้ แล้วก็หยุดแต่งหน้าจัดเต็มถ้าสิวขึ้นเยอะๆนะคะ อากาศร้อนคราวนี้เหงื่อมันก็เยอะหน้าก็จะมันผิวก็อุดตันได้ง่ายนะคะ
อืม ค่ะ
ล้างหน้าให้สะอาดค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้คือสาเหตุหลักๆของการเกิดสิว คือความสกปรกแล้วก็เชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นก็ต้องในเรื่องของเหงื่อแล้วก็ความมันเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดผิวหน้านะคะ งด ผัดเซลล์ผิวก็คือการบำรุง หมายถึงว่าบางคนเนี่ยเขาขัดหน้าเป็นประจำเลยอะพี่แมว
อืม มันจะทำไป ไปยิ่งกระตุ้น
ผิวมันเออ ผิวมันก็อักเสบ
ค่ะ
ขัดหน้าพอกหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาเปลี่ยนมาเป็นนอนหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอกินผักผลไม้เยอะๆ อันนี้ช่วยได้นะคะ ก็อย่างที่เรารู้เลยว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ย สิวเราจะขึ้นเยอะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวผดผื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะพี่แมว
อืม เอาละค่ะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนนะน้องทีคุณผู้ฟังครีมกันแดดนี่ละเลยไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องทาครีมกันแดด เพราะว่านอกจากครีม คือตัวครีมกันแดดน่ะ นอกจากที่เขาจะกันแดดภายนอกแล้ว เขายังต้องกันแสง ยู วี ที่มาจากไม่ว่าจะเป็นจอมือถือ จอคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
เป็นแสงสีฟ้าเนี่ยมันสามารถที่ทำให้เกิดริ้วรอยหมองคล้ำ แล้วก็จะทำให้เกิดฝ้าได้ แล้วก็การที่จะ อ่า ทาครีมกันแดดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเกราะป้องกันได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องทาครีมกันแดดทุกวันแม้กระทั่งวันไหนที่ไม่ได้ออกบ้านนะไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะ จะพาคุณผู้ฟังเนี่ยมาดูในเรื่องของอาหารที่ต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพเพื่อป้องกันโรคท้องร่วงนะคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยอากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าอาหารที่เราซื้อกันมาเนี่ยบางทีเราก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดเป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยด้วยคุณภาพของวัตถุดิบหรือว่าสถานที่เนี่ยเขามีความสดสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางกรมอนามัยเขาก็เลยเตือนมาค่ะคุณผู้ฟังว่าให้ประชาชนเนี่ยเลือกซื้ออาหารจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ได้การได้การรับรองจากหน่วยงานทางทางราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดน่าซื้อนะคะ หรือว่าตลาดสดน่าซื้อ รวมถึงร้านอาหารแผงลอยต่างๆนะคะ ก็ต้องได้รับมาตรฐาน นอกจากว่าในเรื่องของรสชาติอร่อยแล้วเนี่ยสถานที่ก็ต้องสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอาหารทะเลนะคะ ก็ต้องเป็นอาหารทะเลที่สดนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นและก็สีที่ผิดปกติ แล้วที่สำคัญคืออาหารสดค่ะ คุณผู้ฟังจะต้องเก็บอยู่ที่อุณหภูมิไม่เกิน ห้า องศานะคะ ทีนี้ บางที่เนี่ยเราก็จะเห็นกันอยู่นะคะ ที่เราเรียกว่ารถพุ่มพวงอะค่ะ บางทีเขาก็จะมี
อ๋อ ที่ไปตามหมู่บ้าน
อาหารหลากหลายมากมายหลายชนิดอะนะคะ
ค่ะ
แขวนไว้ข้างรถเนี่ย แล้วก็เราสามารถที่จะมาดึงมาซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรถเร่แบบนี้นะคะ ก็ต้องใส่ใจเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ บางทีเนี่ยซื้อมาตอนเช้ายังไม่ ยังเป็นเนื้อแบบสีแดงสีชมพูสวยใช่ค่ะ
อืม
แต่พอมาถึงมือเราเนี่ยเริ่มออกสีคล้ำๆ เริ่มออกสีเขียวเนี่ย
ค่ะ
หรือว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยเริ่มที่จะมีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้ดีๆด้วยนะคะ ส่วนอาหารทะเลเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะมาจากตู้แช่นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้อุณหภูมิเนี่ยเย็นเพียงพอเพื่อที่จะไม่ทำให้ของ เอ่อ ของทะเลหรือว่าของสดเนี่ยนะคะ อาหารทะเลเนี่ยเน่าเสียได้ง่ายนะคะ ส่วนอาหารที่ปรุงสำเร็จที่บรรจุไว้ในถุงพลาสติกเนี่ย ถ้าเกิดสังเกตว่าถุงเนี่ยมีความพองผิดปกติ หรือว่ามีฟองก๊าซเกิดขึ้นภายในถุงเนี่ยก็ไม่ควรที่จะซื้อ รวมถึงอาหาร เอ้ย รวมถึงขนมหรืออาหารที่เป็นพวกมีกะทิผสมอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้นี่ก็จะทำให้อาหารเนี่ยบูดเสียได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ
แกงกะทิก็เหมือนกันนะ
พี่จะบอกว่าเมื่อช่วง คือพี่เป็นปกติชอบกินขนมจีนกับ อ่า
น้ำยากะทิเหรอ
แกงลูกชิ้นปลากายอ่ะ
อ๋อ
ชอบมากถึงมากที่สุด แล้วก็เราพอเห็นเขาทำ เขาทำสดๆใหม่ๆก็จริงค่ะ สดๆใหม่ๆเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ แต่ว่าด้วย
ตอนกินคือตั้งอยู่ในร้อนเดือดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ใน ในกระทะเดือดๆเลยค่ะ
เออ
แต่ว่าพอซื้อมาทานแล้วด้วยความที่มันเป็นกะทิอ่ะ แล้วอากาศมันร้อนอ่ะ
ท้องเสียดิฉัน ดิฉันเนี่ย
ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นที่ตัวเราหรือเป็นที่อาหารที่ทานนะคะคุณผู้ฟัง
เราก็ว่าเราซื้อที่มันปรุงสุกใหม่ๆนะ <chuckles>
ใช่ ๆแล้วมันปรากฏว่าทำไมมีความรู้สึกว่าร่างกายเราไม่รับแกง แกงลูกชิ้นปลาเขียวหวาน
อืม
เพราะว่าด้วยกะทิไหม
ค่ะ
ด้วยอากาศไหม มันก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
โอ้ ลาก่อนชั่วคราว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณหมอก็เลยมีข้อ มีข้อแนะนำค่ะว่าให้เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะทานเองได้ ปรุงเองได้ก็ควรที่จะปรุงเองเพื่อความสดใหม่ของอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารอย่างที่น้องทีเคยบอกก็คือพวกลาบน้ำตก กุ้งเต้น พล่า กุ้งแช่น้ำปลายำ
อืมยำ
หอยแครง
ประเภทยำ
ของปิ้งย่างต่างๆนะคะ ตอนนี้นี่ก็อาจจะห่างๆ หรือไม่ก็อาจจะเว้นระยะไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งรับประทานช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะรับประทานอาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ย ก็ควรที่จะเป็นอาหารที่ทำไว้เกินสี่ชั่วโมง แล้วก็อาหารที่เก็บไว้ค้างคืน เมื่อเราเก็บไว้แล้วเนี่ยก็ต้องทำมาอุ่นให้ร้อนทั่วถึง คือของบางอย่างเนี่ยเมื่อเราทานไม่หมดเราก็เก็บเข้าตู้เย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
การเก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยควรจะเก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ
อืม
เพื่อความที่แบบ
โดยเฉพาะอาหารทะเลบอกเลย
มัน ใช่ค่ะ มันก็จะได้มีความสดอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อที่จะออกมารับประทานเนี่ยก็ควรที่จะเอามาละลายน้ำแข็งให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วก็ของบางอย่าง
อืม
อาหารบางอย่างเนี่ยควรที่จะใช้หม้อในการอุ่น ไม่ควรที่จะอุ่นในไมโครเวฟ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย คือบางทีอะมันร้อนก็จริงนะคะคุณผู้ฟังไมโครเวฟเนี่ย แต่ว่าพอข้างในพอเรา พอเราแบบมันแข็งมากๆอะค่ะคุณผู้ฟังปรากฏว่า
มันยังไม่ได้อุ่นไปถึงข้างใน
ยัง ยังไม่ละลายใช่ค่ะยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะอุ่นด้วยหม้อหรืออุ่นด้วยกระทะ เพื่อให้ความร้อนได้ได้ทั่วถึง แล้วก็ทำให้อาหารนั้นน่ะเขาละลายได้เต็มที่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาได้ผ่านการปรุงร้อนๆนะคะ ก็จะทำให้ดีต่อสุขภาพท้องของเรานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาต่อกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังกำลังจะเดินทางไปเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าประเทศไทยก็ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของฤดูร้อน แล้วก็เราพูดกันทุกๆสัปเกือบๆจะทุกสัปดาห์ในในเรื่องของ heat stroke นะคะพี่แมว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวที่ประเทศอินเดียเหมือนกันดิฉันดูว่าโอ้พี่แมวตายไปสิบกว่ารายนะนะต่อวัน
ใช่ค่ะ
กับความที่มัน
ความร้อน
ร้อนนะคะ ก็มาย้ำเตือนกันค่ะ ส่งท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนนะคะ อย่างที่บอกว่า heat stroke หรือว่าโรคลมแดดเนี่ย มันเป็นภัยเงียบหน้าร้อนที่น่ากลัว แล้วก็อันตรายถึงชีวิตทุกปีค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็เกิดได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กนะคะ คราวนี้ heat stroke เนี่ยก็คือเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวหรือควบคุมระดับความร้อนในร่างกายได้จนทำให้ร่างกายเกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้น ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่สามารถระบายความร้อนได้ภายในสองชั่วโมงค่ะ อาจจะส่งผล กระทบ ต่อหัวใจสมองกล้ามเนื้อแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ดิฉันมีสัญญาณเตือนกับคุณผู้ฟังว่าต้องระวังอะไรบ้างนะคะ คืออุณหภูมิร่างกายสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ย ต้องระวัง คือเอาง่ายๆพี่แมวปกติเราเป็นไข้อ่ะ
ค่ะ
มันก็ยัง สามสิบแปด สามสิบเก้า เราก็ว่าตัวเราร้อนมากแล้ว
อืม ร้อนมากใช่ค่ะ
ถ้า heat stroke เนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตก็คือถ้าคิดว่า เอ๊ะ รู้สึกเพลียหรืออะไรแล้วแบบเหมือนเป็นไข้ สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ย ก็ต้องระวังแล้วก็ไม่มีเหงื่อออก ร้อนแต่ไม่มีเหงื่อนะคะ
เนี่ยค่ะ สัญญาณอันตรายเลยค่ะ
อืม ทำไมถึงไม่มีเหงื่อออกนะคะ ปวดศีรษะ หน้ามืด ชัก ไม่รู้สึกตัว ความดันโลหิตไม่ใช่สูงขึ้นนะคะ คุณผู้ฟัง มันจะลดลงมาเรื่อยๆหัวใจเต้นผิดจังหวะกระหายน้ำ คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียนะคะ คราวนี้มาดูในกลุ่มของเสี่ยงบ้าง ก็อย่างที่บอกว่าผู้สูงอายุนี่ยังเสี่ยงกับทุกโรค เด็กเล็กผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าประชาชนหรือผู้ป่วยที่อยู่ในระยะพักฟื้น แล้วก็ที่เราพูดกันเป็นประจำก็คือผู้ที่ออกกำลังกายนานๆ หรือว่าออกกำลังกายกลางแดด หรือคนที่นอนน้อยคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นพี่แมวกับดิฉันเนี่ยบอกตลอดเลยว่ากลางแจ้งอ่ะ ไม่ต้องออกไปใช้ชีวิตคราวนี้มันหมายถึงว่าถ้าเราเลือกได้ แต่ถ้าเป็นพวก
ค่ะ
เอ่อ เกษตรกร กรรมกรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อยากให้เรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าให้มันระบายอากาศดีนะคะ แล้วก็จิบน้ำบ่อยๆ พกไว้เลยนะคะ ถ้าต้องไปกลางแดดก็จิบน้ำบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ลดภาวะตรงนี้ได้ คือไอ้ ไอ้ความร้อนในร่างกายเนี่ย อุณหภูมิ สี่สิบ องศานะ จิบน้ำบ่อยๆ มันก็จะช่วยลดลงได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้ไม่ ไม่เสียชีวิตได้ เหมือนไม่ช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปอะค่ะ
อืม
พี่แมว
ค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นใครรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะเป็น Heat Stroke ได้นะคะ โรคนี้แบบอันตรายมากเลย บางทีเนี่ยเคยเห็นในคลิปนะคะ ช่วงที่เป็นข่าวช่วงอากาศร้อนๆอยู่อะ ก็ผู้สูงอายุนี่แหละค่ะ นั่งอยู่ดีๆอะ ล้มหน้าคว่ำลงไปเลยค่ะคุณผู้ฟัง
แล้วก็เสียชีวิตเลยเหมือนกันหมดสติ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารายเนี้ยก็คือพอดีมีคนมาเห็น แล้วก็สามารถที่จะ ซี พี อาร์ ได้ทัน แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลก็รอดชีวิตได้
ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาวูบลงไปที่เขาไม่รู้ตัวเลยค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าอากาศมันร้อนนั่นเองค่ะ แล้วยิ่งบางคนถ้าเกิดมีโรคประจำตัวด้วยแล้วเนี่ย
อืม ความดันสูงอยู่แล้วพี่แมวลองนึกสภาพดูเนาะ
อืม นี่แหละค่ะ ให้สังเกตง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าอากาศร้อนนะ แต่ไม่มีเหงื่อออกมานี่แหละอันตรายสุดแล้วค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ต้องให้สังเกตตัว ตัวเองดีๆนะคะ เอาละค่ะ มาถึงของดิฉันบ้าง อันนี้ก็คือจะไปในส่วนของผู้สูงวัยสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ใครที่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่ารวมถึงตัวของเราเองเนี่ย บางทีเนี่ย มีอายุมากขึ้นหรือเป็นผู้สูงวัยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ควรที่จะพึ่งยาระบายค่ะคุณผู้ฟัง บางคนก็บอกว่า
อืม
ก็มันไม่
ท้องผูกอะเนาะ
บางคนก็บอกว่าพี่อาจจะพูดประจำว่าเตา เตาเผาผลาญของตัวเองอะเริ่มที่จะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วนะคะ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเรื่องของอาหารการกินที่เราทานเข้าไปในแต่ละวัน
การย่อยการอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามวัยพี่แมว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของยาระบายกับผู้สูงวัยเนี่ยก็ไม่ควรที่จะรับประทานนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเพราะเหตุใดนะคะ ที่ผู้สูงวัยนี่ไม่ควรที่จะพึ่งยาระบายนะคะ ทีนี้อันตรายของการใช้ยาระบายนะคะ ก็คืออาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืด อึดอัดในท้องนะคะเนื่องจากว่ามีแก๊สในลำไส้นั่นเองนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเกิดอาการท้อง เอ่อ เกิดอาการเนี่ยท้องแบบปวด ปวดบิดไปบิดมาในช่องท้อง แล้วก็เกิดอาการเกร็งในช่องท้องเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้บางรายเนี่ยอาจจะมีอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้อา- อาเจียนร่วมด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดร่างกายเนี่ยเสียสมดุลไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้ระบบการทำงานในร่างกายนี่ที่เราเรียกกันง่ายๆคือระบบเขารวนนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็การสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่เนี่ยอาจจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนี่ก็ไม่ควรที่จะใช้ยาระบายนั่นเองค่ะ ทีนี้การใช้ยาระบายติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานลดลง แล้วก็จะต้องยิ่งใช้ยาเนี่ยเพิ่มขนาดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่การ แต่ว่าการขับถ่ายยังเท่าเดิมนะคะจนส่งผลให้ลำไส้เนี่ยไม่สามารถทำงานได้เองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็คือนี่ก็คือเป็นสาเหตุแล้วก็เป็นอันตรายนะคะ
ค่ะ
ที่ไม่ควรที่จะใช้ยาระบายในสำหรับผู้สูงอายุ ทีนี้ถ้าเราจะต้องแก้อาการท้องผูกหรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับการระบบขับถ่ายเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้หลักธรรมชาติเข้ามาช่วยเนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้าง
อืม
อย่างแรกเลยค่ะที่เราได้ยินเป็นประจำค่ะคุณผู้ฟังน้องทีนั่นก็คือโปรไบโอติกอืมได้ยินกันอยู่เป็นประจำเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เข้าไปในลำไส้นะคะ หรือว่าโปรไบโอติกนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้การทำงานของลำไส้เนี่ยเข้าสู่ระบบการขับถ่ายที่เป็นปกติ แล้วก็ช่วยยับยั้งจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียที่ก่อให้เกิดในลำไส้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของลำไส้เนี่ยแบบวิธีธรรมชาติ ก็เป็นการเพิ่มพรีไบโอติกให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ การจะเพิ่มพรีไบโอติกได้เนี่ยมันมันหาได้จากที่ไหนบ้างคุณผู้ฟัง อย่างแรกเลยค่ะที่เราทราบกันดีอยู่เลยก็พวกกากใยอาหารนะคะ ก็อาจจะได้มาจากพวกพืชผักผลไม้ต่างๆนะคะว่าเพราะว่าพืชผักผลไม้เขาก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่ให้โปรไบโอติกแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้เนี่ยแข็งแรงแล้วก็ลำไส้เนี่ย
ค่ะ
ทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่มคนสาววัยทำงานนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุก็แล้วแต่ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ไม่ควรที่จะละเลยรวมถึงการดื่มน้ำก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายอย่างที่บอกก็คือจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ลำไส้เนี่ยเขาได้มีการขยับเขยื้อนแล้วก็ทำให้ระบบการขับถ่ายเนี่ยเป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้สูงอายุถึงคุณหมอถึงไม่แนะนำว่าจะต้องกินยาระบาย แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยลำไส้ไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เองนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีอาการท้องอืดนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากการที่ ท้องผูกหรือว่าเกิดจากที่ อ่าท้องอืดจากการที่ไม่ได้ขับถ่ายอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ควรที่จะ ไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อให้ตรวจดูว่าเอ๊ะอาการท้องอืดนี่เกิดจากอะไรนะคะ มีแก๊สในกระเพาะเยอะไปหรือเปล่า รับประทานอาหารที่มีกากใยน้อยไปไหม หรือว่าเกิดจากอาการที่จะก่อให้เกิดโรคอย่างอื่นตามมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเกิดอาการท้องผูกนานๆ หรือว่าการขับถ่ายไม่เป็นปกติเนี่ยหลายๆวันเข้าแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หาหาหารับประทานเองด้วยตามธรรมชาติพวกกากใยพวกอาหารต่างๆผลไม้ต่างๆก็ยังไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องไปพบคุณหมอแล้วล่ะค่ะเพื่อที่ว่าว่าจะได้ตรวจเช็คอย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนจริงๆว่าเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ค่ะ ก็ผู้สูงวัยอะ เราถึงได้อยากให้กินอาหารที่ย่อยง่าย
มีมีกากใยใช่ค่ะ
เออให้กินผักผลไม้ ไม่อยากให้กินเนื้อสัตว์ บางคนเขากินมังสวิรัติเลยนะพี่แมว
ใช่แต่ว่าการกินมังสวิรัติก็ดีนะคะแต่ว่าก็ต้องมีโปรตีน
อืม อืม
ที่ไปทดแทนเนื้อสัตว์ด้วยนะ
ไข่เหรอคะ
ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวบางอย่างก็ต้องดูปริมาณด้วยนะว่า
<laughs> ค่ะ อืม
รับประทานได้วันละกี่ฟอง
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งได้กี่ฟอง
ก็หมดเวลาลงแล้วอะ คุณผู้ฟังก็ยังย้ำเตือนอยู่ค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมหลังจาก ฟังรายการของเราเสร็จ อยากให้คุณผู้ฟังไปใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์อืม
เลือกตั้งนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเลือกไหนพรรคไหนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ต้องมีวิธีการ เลือกยังไง เอกสารหลักฐานอะไร เตรียมตัวไปให้พร้อมนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ยังไงดีพี่แมว
จะบอกว่าเขามีกาสองบัตรนะ
ค่ะ
ก็คือเลือกพรรคกับเลือกบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ ในเรื่องของเบอร์เนี่ยอาจจะต้องศึกษา
จะต้องจำดีๆ <chuckles> จำดีๆด้วยนะคะว่าสมมุติว่าเรามีคนรักอยู่ในใจแล้ว จะเลือกคนนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะ
แต่อาจจะอยู่อีกพรรคหนึ่งก็ได้
อืม เพราะฉะนั้น เราจะต้องดู
ค่ะ
ในเรื่องของพรรคอะ เขาจะมีชื่อพรรคบอก แต่ถ้าเป็นเรื่องเบอร์อะ
ค่ะ
เขาจะไม่มีชื่อบอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู ดู ดูว่า เอ๊ะ เราจะเลือกคนไหน เขาอยู่เบอร์ เขาอยู่เบอร์ไหนนะ
ค่ะ
เราก็ต้องจำเข้าไปก่อนที่จะเข้าคูหา
อืม
รวมถึงพรรคด้วย เราก็ต้องดูว่า เอ๊ะ พรรคนี้ถูกต้องนะ
ค่ะ
อาจจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกันหรือเปล่า มีโลโก้ของพรรคคล้ายๆกันหรือเปล่า ก็ต้อง ดูตอนก่อนที่จะจรดปากกากากบาทเนี่ย
อืม
ก็ต้องทบทวนดูให้ดีนะคะ ดูให้ถ้วนถี่ว่า
ค่ะ
เบอร์ไหนนะคะ แล้วก็พรรคไหนเนี่ยก็ให้ถูกต้อง แล้วก็ มันจะมีอยู่สอง สองสีอะนะคะ เราก็ต้องดูด้วยแหละว่าสีไหนเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ต้องไปพาไปเลือกตั้งอะค่ะ
อืม
อาจจะต้องทำความเข้าใจประกอบกับเขาก็จะมีเอ่อในส่วนของเว็บไซต์หรือว่าลิงก์ให้ตรวจสอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรวจสอบว่าเราเลือกที่เขตไหนอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ค่ะเพื่อความสะดวกสบายยังไงก็ตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วก็เป็นเมืองของประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ